ขอให้โลกมีแต่ความรัก มีเพียงรอยยิ้มละไม ให้ความสดใสทุกทุกคนบนโลกเดียวกัน แบ่งปันรอยยิ้ม
ตราบที่แสงอาทิตย์ยังคงสาดส่องในทุกวัน แสงแห่งธรรมก็ยังคงส่องสว่างนำทางในทุกแห่งหน เฉกเช่นที่หลวงปู่บุญโสภโน ได้ส่องนำทางชีวิตเด็กที่ด้อยโอกาสที่ยากไร้ในถิ่นทุรกันดารทางภาคเหนือ มาสู่ความสว่างทางปัญญาด้วยการให้การศึกษาและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่
ที่ทำให้เราภาคภูมิใจว่าเราได้ช่วยชาติได้ส่วนหนึ่งของความลำบากของเด็ก เพราะขณะนี้ทุกจังหวัดภาคเหนือรู้จักหลวงพ่อบุญกันหมด รู้จักในนามที่หลวงพ่อบุญสงเคราะห์ช่วยเหลือ พวกเขาได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ได้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
เด็กส่วนมากที่มาตั้งแต่ในวัยเยาว์จะได้รับการศึกษาจนจบระดับชั้นประถมที่โรงเรียนวัดทุ่งเหียงก่อน เพื่อให้เด็กมีพื้นฐานในการใช้ภาษาไทย
มีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงป หก จบจากป หก ก็ชายก็จะไปเรียนโรงเรียนปริยัติธรรม ส่วนทางผู้หญิงก็จะไปเรียนทางม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จบจากนั้นบางส่วนที่ยังจะรักเรียนท่านท่านจะส่งจนจบปริญญาตรีไปเลยก็มี
เมื่อเด็กๆบวชเป็นสามเณรจะได้รับการสั่งสอนให้อยู่ในศีลในธรรม เรียนรู้ด้านวิชาการและหลักคำสอนที่เป็นคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้สามารถนำพาความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งการศึกษาต่อหรือการใช้ชีวิตกับผู้อื่นในภายภาคหน้า
ก็เด็กเหล่านี้เป็นเด็กชาวเขา ก็มีหลายเผ่าก็มีม้งกะเรียง รีซอ อีก้อหลวงปู่มีจุดมุ่งหมายก็คือ รับทุกคนทุกชนชั้นทุกเผ่า แต่ต้องมีเลขสิบสามหลัก มีสำเนาทะเบียนบ้าน ก็มาอาศัยอยู่ที่นี่ได้ การศึกษานั้น ก็คือคนที่ตั้งใจจะศึกษาต่อ ขาดโอกาสก็จะส่งต่อ
ได้ศึกษาหลายอย่างครูข้างนอกเขาก็มาสอน เรียนรู้ทางโลกและทางธรรมอีกสองอย่าง ก็ถ้าผมได้มีโอกาสเรียนสูงๆผมจะไป ให้ความรู้ให้เด็กทางภาคเหนือที่ไม่มีความรู้
ถ้าใครมีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลก็อยากจะให้มาช่วยเด็กด้อยโอกาสพวกนี้ ให้เขามีโอกาสที่ดีกว่านี้ มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้ เด็กพวกนี้ มีทุนการศึกษาเล่าเรียน มีความเป็นอยู่ดีขึ้นอะไรเหล่านี้
ภายใต้ความรักความห่วงใยที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ พระพุทธศาสนาได้นำพาเด็กๆที่ด้อยโอกาส ที่เคยอยู่ในส่วนลึกของป่าเขา บริเวณตะเข็บชายแดน ในที่ที่ห่างไกลความเจริญ เด็กๆซึ่งไม่เคยมีความรู้หนังสือไทย ได้ออกมาพบโลกที่กว้างขึ้น ได้มาเรียนรู้สิ่งที่จะช่วยพัฒนาให้เขาเป็นคนคนหนึ่ง ที่สามารถจะสร้างสรรค์สิ่งอันเป็นประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองต่อไปในวันข้างหน้า
เพราะฉันยังมี ความรักยิ่งใหญ่ แบ่งปันให้ฉัน แบ่งปันรอยยิ้ม
หกสิบ ปี บริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัด